ดีค่ะ
ดีค่ะ ก่อนที่แม่จะมาเป็นตัวแทนแม่ทำงานอะไรมาก่อน
เป็น graphic design ค่ะเป็น graphic design มารวมก็
อืม
ยี่สิบสาม ปี
ก่อนก็จะเป็นพวกลูกอม กาแฟอะไรพวกนี้นะคะ คิดว่าหลาย ๆ คนคงเคยเห็นแหละ แต่ไม่รู้ว่าแม่เขาเป็นคนออกแบบ แล้วทำไมแม่ถึงมาขายประกันได้ล่ะ
ก็คือเบื่องานออกแบบเบื่อขี้เกียจทำแล้วไม่อยากทำเป็นแนวแบบเป็นที่ปรึกษา
อือหือ
เป็นคนชอบให้คำปรึกษาอะไรอย่างนี้
อืม ก่อนหน้านี้คือมีคนมาปรึกษาก็คือไม่ได้เงิน
คนชอบให้คำปรึกษาอยู่แล้วแล้วหัวหน้าเขาก็มาขายอาชีพว่าเฮ้ยอาชีพเนี้ยมีคนมาปรึกษาเยอะนะ
อือหือ อืม
ลูกค้าเขาก็มาปรึกษาแบบปัญหาส่วนตัวแล้วเราก็รู้สึกเอ้ยมันมันเป็นไปได้เหรออะไรอย่างนี้
แล้วพอแม่มาทำแล้วแม่รู้สึกชอบไหม
ชอบนะ
ถ้าเปรียบเทียบกับงานเก่าอย่างเงี้ย อันชอบอันไหนมากกว่า
งานเก่ามันก็ง่ายกว่า เพราะว่าเราทำมาเป็นยี่สิบปี
อืม
งานเนี้ยมันยากกว่า แต่เรารู้สึกว่างานเนี้ยมันมันมีคุณค่า มันมีอะไรหลายอย่างที่แบบมันเป็นอาชีพที่เหมาะกับเราอะค่ะพูดง่าย
โอเคค่ะ ถ้ามันเหมาะก็พอแค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับสองแม่แชร์ประกัน
ๆส่งแม่แชร์ประกัน